สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจรหมายเลข 904 นะครับ โดยที่วงจรเนี้ยจะเป็นวงจรที่ ตรวจจับว่าฝนตกอยู่หรือเปล่า โดยถ้าฝนตกอยู่ลำโพงก็จะดังขึ้นเป็น alarm แจ้งเตือน โดยหลักการที่จะทำให้ลำโพงติดได้จะต้องใช้ความถี่วิ่งเข้าไปที่ตัวลำโพง โดยวงจรเนี้ยแหล่งกำเนิดความถี่คือ R2 แล้วก็ ตัวเก็บประจุ C2 นี้ ถ้ามีกระแสไฟ วิ่งผ่าน 2 ตัวนี้เข้าลำโพงก็จะเกิดเป็นความถี่ขึ้นทำให้ลำโพงดังขึ้น ส่วน มันจะเช็คยังไงว่าฝนตกอยู่ก็คือจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ไม่ต่อกัน แต่เมื่อฝนตก กระแสไฟจะสามารถวิ่งผ่าน R1 เราวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ที่เปียกได้ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าฝนตกเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีกระแสไฟวิ่งผ่านได้ทำให้ แหล่งกำเนิดความถี่มีไฟวิ่ง จึงทำให้เกิด เสียง ที่ตัวลำโพง และยังทำงาน ในส่วนของ ทรานซิสเตอร์ NPN นี้ด้วย พอทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานปุ๊บ LED ตัวนี้ก็จะติดด้วย จึงเป็นที่มาของวงจรนี้ โดยที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นั้นเป็นทรานซิสเตอร์ประเภท NPN Collector Feedback ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ